งง ตามไม่ทัน ไม่เข้าใจ คำพูดเหล่านี้มักจะออกมาจากปากของผู้ชมส่วนใหญ่ที่เพิ่งจะรับชมภาพยนตร์เรื่อง Tenet จบครับ เนื่องจากตัวภาพยนตร์อัดแน่นไปด้วยทฤษฎีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเวลาและฟิสิกส์ที่มีแต่คำยากๆที่ไม่คุ้นหูผู้ชมเต็มไปหมดครับ จึงไม่แปลกที่ทุกคนเกิดอาการงงระหว่างรับชมครับ โดยวันนี้ Filmment จะพาทุกท่านมาคลายข้อสงสัยในทฤษฎี Time Inversion หรือการผกผันของเวลา โดยจะอธิบายแบบง่ายที่สุดให้ฟังครับ ก่อนอื่นต้องเตือนกันก่อนนะครับว่าคลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์นะครับ โดยจะไม่เล่าถึงรายละเอียดของภารกิจต่างๆของตัวละคร แต่จะโฟกัสไปที่การตีความทฤษฎีของหนังด้วยความเข้าใจของ Filmment ล้วนๆครับ ถ้าพร้อมแล้วกด subscribe แล้วไปรับชมกันได้เลยครับ แม้ว่า Christopher Nolan จะออกมาให้สัมภาษณ์อยู่บ่อยครั้งครับว่า Tenet ไม่ใช่หนังย้อนเวลาหรือหนัง Time Travel Movie นะครับ แต่หลังจากที่หลายท่านได้รับชมแล้วก็คงจะรู้แล้วครับว่ามันมีการย้อนเวลาเกิดขึ้นจริงๆในภาพยนตร์ เพราะฉะนั้น Filmment ขอสรุปก่อนเลยนะครับว่ามันคือหนังย้อนเวลาในทฤษฎีที่ถูกตั้งขึ้นใหม่โดย Christopher Nolan ครับ เพื่อให้เห็นภาพอย่างชัดเจนเรามาย้อนดูกันหน่อยดีกว่าครับว่าภาพยนตร์หลายต่อหลายเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการย้อนเวลาเขามีทฤษฎีอะไรในการเล่าเรื่องบ้าง โดยส่วนใหญ่แล้วภาพยนตร์แทบทุกเรื่องจะเดินทางกันด้วย Time Machine ครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ย้อนเวลาสุดอมตะอย่าง Back to the Future ทั้ง 3 ภาค หนังคนเหล็กอย่าง Terminator หรือแม้กระทั่งภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่อย่าง Avengers Endgame ครับ ซึ่งภาพยนตร์ทุกเรื่องที่กล่าวมานี้นะครับเหล่าตัวละครทุกตัวจะเดินทางจากปัจจุบันไปยังอดีตด้วยเครื่องย้อนเวลา ซึ่งการเดินทางจะไปในลักษณะหายตัวไปอย่างฉับพลัน คล้ายกับการวาร์ปจากปัจจุบัน แล้วไปโผล่อีกทีในอดีตเลยครับ หลังจากนั้นทุกตัวละครก็ไปตั้งต้นเดินหน้าเข้าสู่ปัจจุบันใหม่อีกครั้งในอดีตนั่นเองครับ โดยที่เวลาและสภาพแวดล้อมรอบตัวของพวกเขาก็ยังคงเดินหน้าไปอย่างปกติ แต่กับภาพยนตร์เรื่อง Tenet การย้อนเวลาไม่ได้ทำงานแบบนั้นครับ หากจะให้อธิบายให้ง่ายที่สุดก็คือ การย้อนเวลาในภาพยนตร์เรื่อง Tenet เปรียบเสมือนการเดินถอยหลังครับ โดยหลังจากผ่านเครื่องย้อนเวลาแล้ว เหล่าตัวละครจะไม่ได้หายตัวจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งเหมือนอย่างภาพยนตร์เรื่องอื่นๆนะครับ แต่ตัวละครจะต้องทำการเดินถอยหลัง ผ่านเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้ว เพื่อจะไปให้ถึงช่วงเวลาที่พวกเขาต้องการครับ หากคุณผู้ชมยังไม่เห็นภาพ อยากให้ลองดูภาพจากฉากเหล่านี้ครับ ภาพเหล่านี้คือภาพที่เหล่าตัวละครกำลังเดินทางย้อนกลับอยู่ครับ จะเห็นได้นะครับว่าเหล่าตัวละครหลักกำลังเดินหน้า ในขณะที่ทุกอย่างรอบตัวมันย้อนกลับไปหมด ทีนี้ผมอยากให้ทุกท่านลองดูใหม่อีกครั้งครับ เห็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปไหมครับเหล่าตัวละครหลักกำลังเดินถอยหลังผ่านกาลเวลา ในขณะที่สภาพแวดล้อมของพวกเขานั้นเคลื่อนที่ไปอย่างปกติครับ และสิ่งนี้เองคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในภาพยนตร์ครับ ผู้ชมทุกท่านถูก Christopher Nolan หลอกให้งงด้วยเทคนิคทางภาพล้วนๆครับ เพื่อให้คิดว่าเหล่าตัวละครทุกตัวกำลังเดินไปข้างหน้าอย่างปกติ แต่จริงๆแล้ว พวกเขากำลังเดินถอยหลังเพื่อย้อนเวลาอยู่นั่นเองครับ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทุกตัวละครที่มีการย้อนกลับของเวลา จะต้องสวมหน้ากากออกซิเจนทุกครั้ง เพราะสภาพแวดล้อมรอบตัวของพวกเขา มันย้อนกลับทั้งหมดครับ รวมไปถึงออกซิเจนในอากาศปกติ ที่มันควรจะต้องเดินทางเข้าสู่ปอด มันกลับเดินทางออกจากปอดแทนนั่นเองครับ พวกเขาจึงต้องใส่หน้ากากออกซิเจนส่วนตัว เพื่อไม่ให้ขาดอากาศหายใจระหว่างการย้อนกลับครับ ทั้งหมดนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้ Christopher Nolan ยืนยันหนักหนานะครับว่า Tenet ไม่ใช่หนังประเภท Time Travel Movie หรือการเดินทางข้ามเวลา แต่จริงๆแล้ว Tenet เป็นหนังประเภทใหม่ที่ใช้คำว่า Time Inversion ซึ่งคำว่า Inversion แปลว่ากลับด้านครับ เพราะทุกตัวละครที่ย้อนเวลาใน Tenet ไม่ได้เดินทางข้ามเวลา แต่เป็นการเดินย้อนกลับเวลานั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับคำอธิบายของทฤษฎีการผกผันของเวลาตามแบบฉบับของ Filmment ต้องบอกนะครับว่าข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลที่ผมตีความเองล้วนๆนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ผู้ชมทุกท่านล่ะครับ มีความเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ และอย่าลืมกด subscribe ช่อง Filmment เอาไว้ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆสำหรับคนรักภาพยนตร์ครับ